คลิปนี้พามาส่องเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องLISAค่ะ ล่าสุดค่ะเริ่มเลยนะคะ คนไทยของเราพ่อค้าแม่ค้าค่ะ เริ่มจัดนิทรรศการคริสต์มาสกันแล้วนะคะ Merry Christmas ปี 2026 กำลังจะมา ล่าสุดนะคะ ที่ร้านผักขายผักพ่อค้าแม่ค้าก็นำรูปภาพน้องLISAมาทำนะคะ แล้วก็เป็น standee LISA แหละ แล้วก็เอามาใส่ชุดน่ารักมาก อันนี้ก็คือน่าจะเป็น standee ของเดนทิสเต้นะคะ น่ารักฝุดๆไปเลยเรียกได้ว่าที่ว่าคนไทยโอบรับทุกเทศกาลนั้นไม่เกินจริงนะคะ แล้วก็คนไทยเก่งมากเรื่อง adapt นะคะเอ็นดูมากปนขำตอนนี้ของเรานี่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายเลยละค่ะ ต่อมาค่ะพูดถึงล่าสุดนั้นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะน้องLISAได้รับเกียรตินะคะ ติดอันดับรายชื่อบุคคลผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก A100 นะคะของ Gold House ในปี 2022 และก็ปี 2025 ค่ะหรือว่า Gold House Most Impactful Asian Pacific A100 List นั่นเองค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะเขาก็มีการทำโปสเตอร์น้องLISAขอแสดงความยินดีออกมาค่ะ แล้วก็เขามีการเหมือนกับไปขึ้นบิลบอร์ดด้วยนะคะเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเต้าเลสเรียกได้ว่าเป็นเกียรติมากๆ ล่าสุดน้องLISAได้รับการยกย่องติดอันดับ A100 บุคคลผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของ Gold House เป็นครั้งที่ 2 นะคะ โดยได้รับการยอมรับในปี 2022 แล้วก็ล่าสุดในปี 2025 ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเต้าลิสทำให้น้องLISAค่ะเป็นชาวเอเชียผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกนะคะที่ได้รับการยอมรับในปี 2025 A100 Gold House แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะน้องLISAก็ยังเคยได้ติดของ Forbes อีกด้วยค่ะ ต่อมาค่ะพูดถึง Vanity Fair นะคะหนึ่งในนิตยสารที่มีอิทธิพลมากที่สุดของอเมริกา ล่าสุดเขาก็ได้ยกย่องน้องLISAว่าเป็นสุดยอดคนดังนะคะ ชื่อเสียงและก็อิทธิพลของเธอนั้นเหนือกว่าที่เคยมีมาไม่มีศิลปินชาวเอเชียคนไหนเคยได้รับการยอมรับ และมีอำนาจในระดับนี้มาก่อน เธอได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับชื่อเสียงระดับโลก อันนี้ก็คือแอดขออนุญาตแปลมานะคะ ปังมาก ต่อมาค่ะพูดถึงลาบูบูก่อนหน้านี้นะคะ ที่หลายคนมองว่าป้าทาง Rolling Stone นะคะมีการปล่อยคิวที่เป๊ะเวอร์เพราะว่าน้องLISAเนี่ยโดนเขียนข่าวไม่น่ารักนะคะ จากเกาหลี แล้วก็ล่าสุดเขาก็มีการเอาเรื่องราวของลาบูบูมาเขียนข่าวค่ะทุกคนแล้วก็มีการใส่รูปภาพน้องLISAไปเลยแม้กระทั่งหน้าปกนะคะ ก็จะเห็นรูปภาพน้องLISAจากด้านหลัง โดยในนี้ค่ะเขาก็บอกว่าลาบูบู mania จอยกระแสกับเหล่าเซเลบริตี้อย่างLISAของสะสมขนฟูเหล่านี้ถูกพบอยู่บนกระเป๋าดีไซเนอร์ของคนดังมากมาย ตั้งแต่ดูอาลิปาเรียนาไปจนถึงคิมคาเดเชียน แต่แฟนคนดังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลาบูบูในตอนนี้คงหนีไม่พ้นLISA BLACKPINK นะคะ แล้วก็บอกว่าLISAเป็นแฟนตัวยงของชามของป๊อปมาร์ทมาอย่างยาวนานอยู่แล้ว โดยเธอเคยโพสต์ภาพจากงานโคเชล่าในปีนี้พร้อมอวดพวงกุญแจ Crybaby ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไอเทมยอดฮิตยอดนิยมของแบรนด์ด้วย และน้องLISAก็บอกว่าเพื่อนสนิทของหนูในไทยเอาของมาให้ดูเยอะมาก และพอได้มันมาปุ๊บหนูก็คลั่งเลยค่ะน้องLISAกล่าวกับ Vanity Fair ในบทสัมภาษณ์ล่าสุดถึงความหลงใหลในลาบูบูแล้วก็บอกว่าหนูใช้เงินหมดตัวหนูจะไปป๊อปมาร์ททุกที่เลยถ้าบินไปนิวยอร์กก็จะไปที่นั่นค่ะ ไปไมอามี่ก็พยายามหาป๊อปมาร์ทที่นั่นรวมถึงปารีสด้วย เหมือนการล่าขุมทรัพย์เลย เธอเล่า โอ้ยเอ็นดูหนักมากค่ะ คือ Rolling Stone เนี่ยปล่อยคิวเป๊ะมากนะคะ เขาก็การันตีว่า Mother of Labubu ต้อง LISA เท่านั้นนะ อย่างคำที่บอกว่าโอเคไม่ว่าจะอยู่ในคนดังมากมายนะคะ แต่แฟนคนดังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลาบูบูในตอนนี้คงหนีไม่พ้น LISA BLACKPINK ค่ะ น่ารักมากมายเลยค่ะแหมคิดถึงลาบูบูก็ต้องคิดถึงน้อง LISA นะคะและล่าสุดค่ะ อันนี้นะคะเป็นการรายงานจากเลฟตี้ค่ะ เขามีการระบุว่าอินฟลูเอนเซอร์ชาวไทยสร้างมูลค่าการตลาดออนไลน์หรือว่า EMV ได้ถึง 80 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงสัปดาห์แฟชั่นใหญ่ทั้ง 4 ฤดูกาลของ Spring and Summer 2026 ค่ะแซงหน้าไอดอลเกาหลีเป็นครั้งแรกประเทศไทยที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงสวรรค์ของนักท่องเที่ยวกำลังก้าวเข้าใกล้การเป็นเมกะแห่งสินค้าหรูหราแห่งใหม่ ก็คือจากโพสต์นี้นะคะ ต้องบอกว่าโอเค ศิลปินไทยก็คือแบบปังมากแม่เขาขยันโพสต์ต่างๆโน่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งน้อง LISA ของเราได้มาในอันดับที่ 3 แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมนะคะว่าน้อง LISA เนี่ยมีการโพสต์แค่ 2 โพสต์นั่นเองนะคะ เกี่ยวกับงาน LV ล่าสุดใช่ไหมดังนั้นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับศิลปินทุกท่านค่ะ แต่ก็ยินดีกับเต้าลีของเราด้วยนะ น้อง LISA ก็คือ 9.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ โอ้โห ก็สูงมากๆแหละ แต่ว่าเยอะสุดเนี่ยก็คือจะเป็นหลิงออมใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ที่ยินดีกันนั่นเองค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วย อันนี้เลฟตี้มาโพสต์อีกครั้งนั่นเองโอเค ไทยของเราก็ไม่ธรรมดาค่ะ ต่อมาค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะมีการรายงานว่าแอป Qobuz ซึ่งเป็นแอปสตรีมมิ่งเพลงนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า Born Again ค่ะเป็นเพลงขายดีที่สุดของศิลปินเคป๊อปในปี 2025 แล้วก็เป็นเพลงที่ collab กันนะคะหรือว่าร่วมงานกันของศิลปินหญิงที่ขายดีที่สุดของปี 2025 ค่ะ แล้วก็เป็นเพลงที่ขายดีที่สุดของศิลปินจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปี 2025 แล้วก็เป็นซิงเกิลของศิลปินหญิงนะคะที่ขายดีอันดับที่ 4 ในปี 2025 ค่ะ ต่อมาค่ะพูดถึงอัลบั้ม Alter Ego นะคะในแอปนี้อัลบั้มของน้อง LISA ก็ยังเป็นอัลบั้มขายดีที่สุดประจำปี 2025 โดยศิลปินจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นอัลบั้มที่ขายดีอันดับที่ 2 ประจำปี 2025 ค่ะ โดยศิลปินจากเอเชีย กลายเป็นอัลบั้มป๊อปที่ขายดีอันดับที่ 2 ประจำปี 2025 โดยศิลปินหญิงเคป๊อปค่ะ ต่อมาเพลง Priceless ของน้อง LISA นะคะที่ featuring กับพี่ๆวง Maroon 5 ก็เป็นผลงาน collab ร่วมกันระหว่างศิลปินชายและก็หญิงที่ขายดีที่สุดประจำปี 2025 และก็กลายเป็นผลงานร่วมกัน collab ระหว่างศิลปินเอเชีย และตะวันตกที่ขายดีที่สุดประจำปี 2025 อีกด้วย มีแต่ปัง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 ทั้งนั้นเลยนะคะ list นี้ขอแสดงความยินดีกับเต้าลิด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะ เล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวข้องกับน้อง LISA เป็นเรื่องราวของเพลงโน่นนี่นั่นนะต่อให้เกาหลีนะคะจะกีดกันสร้างความแบบว่าแตกแยกให้น้อง LISA แค่ไหน แต่ว่าความดังระดับโลกอิทธิพลของน้อง LISA ก็ยังเป็นที่ยอมรับเสมอนะจ๊ะตามนี้จ้าซึ่งคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆก็สามารถมาหวีดน้อง LISA กันได้นะคะ ที่หน้าเอกนะก็จะมีเรื่องราวทั่วไปค่ะมาอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ